สวัสดีครับ ตุ้มแพรว พาเพลินครับ สวัสดีตอนสายๆเนาะครับมื้อนี้ผมว่าจะพาทุกๆท่านมาหาเก็บเห็ดเนาะครับ อยู่แถวโคกอยู่ทางหน้านี่แหละครับมื้อนี้ก็มากับน้องแพ้วเนาะ
ค่ะ
จะมีเห็ดบ่น้องแพ้ว
บ่รู้เลย
ไปลุ้นนำกันครับหมู่บ้านอากาศเอาๆเนาะว่าเราจะได้เห็ดบ่เนาะ
ไปหาเบิ่งซอยกันค่ะ
คนหลายนะครับมื้อนี้ก็มากับญาติๆพี่น้องนะครับ 4-5 คน ลุ้นนำกัน โอ้ห้อยเพิ่นเคลียร์ ต้องแยกกันหาน้องแพ้ว นี่ครับพี่น้อง พอแล้วเนาะครับ
แม่นบ่
น่าจะแม่นอยู่น้องแพ้วจิ้มเข้าไปดู
แพ้วบ่รู้จักจ้า
<laughs> น้องแพ้วก็บ่รู้จักเห็ดนะครับ
โอ้พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
หาจิ้มขึ้นมาเบิ่งก่อนเด้อว่าแม่นเห็ดปวกปะ เห็ดปวกเขาสิโค่นยังไงโอ้แม่นแม่นแม่น
นี่ แม่นบ่
แม่น
เย้ได้แล้วตาดีแท้
น้องแพ้วเห็นเห็ดแล้วครับพี่น้อง
พี่ตุ่มให้แพ้วหา จัดไปจ้า
หาไปเรื่อยๆนะครับอยู่นี่ก็หลายหมู่ใหญ่อยู่
นี่อยู่ใต้พี่อีกอ่ะอุ้ยกำลังนี่
ค่อยๆ
นี่นี่นี่
เอามือออกนะ พี่น้องกำลังขึ้นครับ
โอ้ยกำลังขึ้น ถ้าดึงบ่ได้เนาะเราต้อง เอามีดจิ้ม โอ้ จัดไปจ้า
ค่อยๆค่อยๆหมุนไปละ
บ่มุนอันนี้แต่โดดแล้วอันนี้มุนก็จังห้อยเหยียบ นี่
เห็ดปวกนะครับพี่น้อง เมื่อวานเอาแห้งนะครับ
โอ้
เห็ดกำลังออก
งามๆเลยจ้า
จิ้มจิ้มอย่าดึง เขาดึงเขาบ่ได้หักน้ำ
กินพี่สิกินห่างแม่นบ่
กินได้เบิดได้ละหักไหม
พี่กินห่างพ่อกินดอกเด้อ อ๋อหักแล้ว
บ่หลายนะครับหมู่นี้
เดี๋ยวเอาดอกจุ่มๆก่อน
ดอกกำลังจุ่มๆ หาแนวใส่เลยแนวหาแนวห่อกระตา
จ้าเดี๋ยวก็จะหาแนวให้
นี่ครับดอกหนึ่งนะแนวเบิ่ง
โอ้ตาดีแท้ละ
โอ้เขาบ่ได้เอาแข็งๆมาจิ้มมาแล้วพี่น้อง
บ่ได้เอาเสียมมาเนาะ
โอ้หักบ่เป็นครับ
จ้า
งาม เดี๋ยวไปหาแนวห่อกระตา
พี่ตุ่มพ่อไว้แล้วจ้า
ห้อยเก่าเพิ่น เก็บขี้เก่าเพิ่นนี่แล้ว
เก็บขี้เก่าเพิ่นจ้า
เงาบ่ทันมีปานใด
พอได้อยู่
เด้อ ตุ้ม
ครับ
เดี๋ยวถ่ายไป
มาเลยไปเบิ่ง
โอ้ได้บ่
เดี๋ยวมองนี้
โอ
ไปเบิ่งไปเบิ่ง้
โอ้
เออ
งามเลยจ้า
อืมอืม
แม่นคือกันกับที่เฮาได้บ่
อืม
ซ้ำกันซ้ำกัน
ตอนนี้เลย
เปิด
โอ้เป็นดอกนึงท่าน เอาอันงาด้วยล่ะ
ย่างไปทางใดบุ
โอ้เต็มเลยจ้า
งามเลย
แม่กระตามมาแม่
โอ้ เอากระต่ายมาใส่เห็ดเด้อย่า
เหยียบดอกนี้เลย
เหยียบมือ
ทุกคนนะ
เปิด
เหยียบแม่ เราเหยียบเสยบ่เห็น
ดอกหนึงครับ
หมองละดอกสองดอกตื้มกันไปจ้า
เขาบ่อยู่เป็นหมู่เนาะ เพราะนั้นนี่ขึ้น
เขา
เห็ดปวกครับ
โลกส่วนตัวสูงอยู่ผู้เดียว
กำลังงาม
ดอกเดียวจ้าดอกเดียวเฮาก็เอาคือเก่า
มันเห็ดอิหยัง เนี่ยเห็ดปวกนี่แหละ ปลาเห็ดปวกแท้ๆเนาะ
ป๊าด ป๊าด หลายคักจ้า โอ้
มาที่นี่ก็บาดนี่
ป๊า
โอ้ยมองเดียวเจ๊กันแล้ว
ด
โอ้ยบาดนี่
ม่วนจ้าม่วนม่วน
กูด่าบ่รู้บาดนี่
หลายคัก
ปลาพี่น้อง
ป๊า
บ่
ด
นี่ละ
นี่ล่ะป่าเห็ดแท้ๆ
นี่เอา เดี๋ยวเอาวันที่ปันกัน
ตาดีได้ตาไม่เสียได้บัด
ป๊าด
ปลาสิ
มันนี้ว่ากันมันเป็นมองกันได้พอแล้วมันอยู่ที่ละ ท้ายแล้วก็ท้ายแล้วก็เก็บเอาลูกเก็บเอาเลย
บ่ หา
เก็บแม่เฟ้อ
เก็บท้ายแล้วเก็บพร้อมสินะ มันหลายอยู่พี่ให้มันเป็นหยังเผียให้บ่เผีย
นี่ล่ะ
เราไปเบิ่งน้ำปูโอ
นี่ล่ะแม่นโอ้ยอย่าเหยียบอย่าเหยียบ
้ ย่าอย่าเหยียบย่า
อย่าเหยียบข้างล่างข้างล่าง
อันเฮ็ดบ่ได้ไปหาเก็บยอดม่วงเนี่ย
อืม
นี่มาทางนี้
เบิ่งก็ซุ่มดอกดำๆก็มีเด้
นี่ครับพี่น้อง มานำกัน <laughs> หน้า <laughs> พ่อเห็ดหมูใหญ่นะครับ มันเอาน้ำกันนี่แหละครับ <laughs> เอามานำกัน <laughs> อย่าเฝ้าลุยเข้าไปแล้วมันสิห่างบุญเบิด
กระตาหน้าอยู่ไสล่ะซุ่ม
เห็นไหมอยู่ขาหน้าไหม
เดี๋ยวไว้หั่นล่ะซุ่มน่ะ โอ้มันทำอื่นมันสิเข้าได้นี่ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้ออัน อื่นก็เอาไว้เกิดอีกข้างหน้า
นี่ครับพี่น้องอ๋อมีแต่เห็ดปวกครับ
โอ้ย ยายอันนั้นมาเห็น
ว้าเห็ดปวกคัก
ปวกอีกเดี๋ยวนี้
อีหลีเด้อ
เอาพอแล้วของแท้
เออได้จังซี่ละมันจังดี
นี่ครับ มีแต่ดอกงามๆ
แถวนี้ล่ะ
อยู่นี่ละเนี่ย เก็บเอาเก็บเอา
นี่เนาะครับโอ้งามงามครับ อันนี้เฮา
หลายบ่พี่กับนี้
พ่อภูไม้เนาะครับน้ำนองแพ้วก็มี
นี่
ครับดอกตุ่มๆเลยเนาะ โอ้เข้า มาซ้ำแผลได้อีกนี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาน้องแพรวมาอีกสักรอบนะครับมื้ออื่น
จ้า
ครับข้างใน เห็ดปวก
ป่าหลายลืมเอาถุงมือมา เพราะว่ามาน้ำเพิ่นเนาะ
น้องแพรวบ่ต้องจิ้มขนาดนั้นดึงขึ้นดึงขึ้นรถ
เอ้าถ้าบ่จิ้มอันนี้มันออกบ่ได้แหม
บ่ต้องจิ้มลงลึก นี่ละมันเพิ่นดอกนึง
อันนี้อยู่ไหนเนี่ย
ปลาเห็ดปวกแท้ๆตัวนี้เนาะ พวกเห็ดปวกครับพี่น้อง หม่องอื่น บ่มีจังซี่นะครับ นี่เห็ดปวกไปแกงแล้วเฮา เห็ดอันอื่นบ่มีนะครับมีแต่เห็ดแนวเดียว
อ๋อพี่นี่ได้ดอกนึง
กำลังงามเลยน้องแพ้ว
จ้า เออ
งามนะครับ
งามๆทั้งนั้นเลยจ้า
การถ้าเอาไว้โดนก็นี่มันจะอันนี้เนาะ มันจะเหี่ยวเนาะพอดีเลย
เออสวยจ้ะ ปลากะหกคักจ้ะ หมองย่างก็บ่ค่อยมีเนาะ
นี่เนาะครับเห็ดเท่าเนาะได้พอแกงจักถ้วยนี่แหละครับ <laughs> หกหลาย ต้องแพ้วกะหอน
เอาแซว
แต่ว่าของนานาก็ได้หลายอยู่เนาะครับ มานำกัน นี่เนาะครับโอ้มีแต่พูดได้หลายๆครับ แต่ว่ากระตานี่หน่อยก็ของผมอยู่ <laughs> มาว่าท่านเห็ดน้ำหมู
ป้าก็เห็ดเนาะ
<laughs> ก็จะขออนุญาตกลับบ้านแล้วเนาะครับมื้อนี้ ตุ่มกับน้องแพ้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามและให้กำลังใจมาตลอดคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
จ้า